ไอการที่เราอ่ะมีแฟนที่ทำกับข้าวทุกวันอ่ะดีไหมอ๋อ เอาจริงๆทำกับข้าวทางงานบ้านใช่ไหมฉันว่าดีนะเว้ย มันคือการแบ่งเบาภาระมากเลยนะ สำหรับฉันนะ ถ้าทำกับข้าวและทำงานบ้านนะฉันว่ามันคือการแบ่งเบาภาระมากเลยเพราะว่า เราอ่ะต้องออกไปข้างนอกแวะแวะแวะไปอ่ะประเด็นคือเราไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกเราก็คือแบบเรากลับมาใช่ไหมเหมือนเราทำงานข้างนอกพอเสร็จเราก็ทำงานบ้านต่อทำงานบ้านเสร็จมันก็เข้าใจปะมันก็หมดแรงแล้วเราต้องทำ YouTube อีกเข้าใจปะมันก็หมดแรงแล้วถ้ามีใช่ไหม ฉันว่าก็ดีนะเว้ยทำกับข้าวทำงานบ้านดีกับเอาผู้หญิงมาแล้วแบบนอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลย เอามานอนเฉยๆเอามาประดับแล้ว นอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลยไม่ทำหาอะไรเลยแบบฉันว่าเอามามันเหมือนเป็นภาระเออ ทำงานบ้านทำกับข้าวเลี้ยงลูกอ่ะฉันว่าก็ดีนะเอามาแบบช่วยงาน สะดวกทำกับข้าวดีอะต้องทำให้อร่อยด้วยทำให้ดีนะเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีได้พอยต์หนึ่งแล้วรู้ว่าจริงเหรอเออ